ครับผมกะขอสวัสดี พี่ๆที่ชื่นชอบนะครับเนาะ ในแรงดัน pcp ครับผม พี่ๆสายหลาทุกๆท่านครับผม กะ มื้อนี้ครับผม เสียเอา ตัวโปรดผมมาให้พี่ๆรับชมครับพี่น้องรับชม เป็น <coughs> ส่ง M C นะครับเนาะ ส่ง M C ก็ทำเองทำเองจากมือเจ้าของเนี่ยครับ นี่ครับ คือวันนี้ผม เอากล่องมาใส่นะครับตะกี้ผมก็ใส่กล่องตัวของอีกตัวหนึ่งผมนะประมาณนี้ผมก็ย้ายออกไปใส่ตัวนั้น ป่านนี้ผมก็ได้กล่องตัวนี้มาได้กล่องตัวนี้มาใหม่ครับผมกล่องตัวนี้ก็ได้มาจากมู มูในกลุ่มเนี่ยครับที่เล่น pcp น้ำกันเนี่ยครับก็เอาให้ใส่นะครับเนาะเป็นกล่องบูทแนว บูทแนวครับ เอามาที่ไม่ใส่ผมก็เลยเอามาใส่ M C ผม ครับ M C ก็เป็น ทำแบบบ้านๆครับผมถ้าผู้ใดยังจำได้เนาะครับที่ ติดตามมาจากช่องลูกอีสานคนไทบ้านเนาะครับผมจะแนะนำวิธีทำไก่วิธี ทำค้อนกระแทกวิธี เฮ็ดหยังต่างๆนะครับใน M C ตัวนี้เนาะครับเนาะ ตามมาจากช่องลูกอีสานช่องเก่าผมครับลูกอีสานคนไทบ้านแต่ว่า ช่องเก่าก็ยังดำเนินการต่ออยู่ครับก็คือ มาเปิดช่องนี้ ว่าจะเฮ็ดเกี่ยวเป็นกับ pcp ครับผม ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับจะรีวิวให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งก็เป็นท่อ เอ้ย ถังลมนี่เป็น ไอ้ท่อประปา ประปาน่าจะประมาณ นิ้วเครื่องบ่ นิ้วเครื่องหรือเท่าไรเนี่ยครับผมก็กล่าวว่าถือผมไหนมาจากร้าน ร้านหน้าผมมันเฮ็ดของรถนะครับผมก็ตัดเอาตัดเอาแล้วมาเชื่อม มาเชื่อมเกลียววาล์วนะครับเกลียววาล์ว เกลียววาล์วใส่ นะครับ วาล์วผมก็ใส่เป็นวาล์วเยอรมันครับผม เป็นวาล์วเยอรมันโม่วาล์ว โม่วาล์วเป็นซูเปอร์ลิงข้างในครับผมเรียบร้อย อารมณ์ในที กับโบกล้าเล่นเกิน สองพันห้าร้อย เออโบกล้าเล่นเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ของผมเพราะว่ามัน ถังมันจะหนาประมาณสองมิลมั้งผมก็จำมาได้ผมก็ไม่แน่ใจสองมิลเนี่ยครับ บ่น่าจะ สองมิลนะครับ โบกล้าอัดหลายนะครับเนาะเกียร์วัดลมผมก็ ยังบ่ทันได้ใส่ สั่ง ผมสั่งจาก Lazada มาครับมันเป็นเกียว น่าจะเป็นเกียว เอ็ม แปด เอ็ม แปด เนาะครับเนาะแต่ว่าเกียวอยู่ว่าวนี่มันเป็นเกียว เอ็ม สิบ แบบนี้คือสั่งมาผิด ก็เลยได้เอา อ่า เกลียววัด เกลียวของเกวัดสี่ร้อย พี ไอ นะครับมาขันอุดไว้ซะก่อน เวลาเขาเติมลมเขาก็เบิ่งจากไอ้ สูบสูบเอาเอาครับเนาะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะ หาเกลียวตัวแม่นะเกลียวตัวแม่มาเชื่อมใส่กับทางลมนะครับ เกลียวตัวแม่ เอ็ม แปด ที่มันเข้ากับเกวัดลมได้นะครับ เออผมบอกผมก็งงไปนำอันนี้ <laughs> มาเชื่อมใส่มันจึงจ่อหูนะครับใส่เกใส่เกวัดลมอยู่ถังมันก็บ่งามนะครับจะคอยสั่งไง ถ้า สั่งมาซื้อเออสั่งซื้อมาใหม่เป็นเกลียว เอ็ม สิบ ตัวเก่าก็เอาไว้ครับเพราะว่าผมจะเฮ็ดอีกอันนึงอยู่ครับเอาไว้ใส่อีกอันนึง นะครับเนาะ เป็น แปดมิลนะครับเด้อ ลำแปดมิล บ่ทันได้อัปเดตเบอร์สองหรอกครับแต่ว่าตัวนี้ระยะ สิบเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบกว่าเมตรนี่ก็บ่พลาดครับแต่ว่าก็ได้ได้เรื่องอยู่ครับได้การอยู่ แปดมิลก็สิยิงอยู่ประมาณนี้แหละครับระยะนี่ครับยี่สิบ สามสิบเมตรเนาะครับเนาะ ตัวนี้ผมก็ ว่าเอาให้พี่อ้ายเพิ่นไปยิงกบยิง ปลามาแบ่งสู่กินว่าซั่น แต่ว่าก็อยากได้ตัวใหม่อยู่ครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ตัวถ่ายใหม่แบบคือตัวนั้นของผมก็เลยว่า จะเฮ็ดให้เพิ่นใหม่เนาะครับเนาะตัวนี้ก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ โหลดผมก็เป็นโหลดแบบนี้นะครับโหลดบ้านๆครับเฮ็ดเองคือกัน นี่ครับ โหลดแปดมิลบ้านๆครับผมมีหม่องใส่รูครับ ติดแม่เหล็กไว้ปลายเข็มครับผม หนูเขาล็อกปึ๊บยิงได้ครับยางไกล นะครับเนาะ pcp งบน้อยครับ ชุดไก ชุดไกก็เป็นกล้องสเตนเลสเป็นสองห้องนะครับเนาะผมเชื่อมติดกันเลยนี่ครับห้อยเชื่อม ห้อยเชื่อมนี่ยังมีอยู่ เชื่อมติดกันเลยห้องแรกจะเป็นห้องค้อนครับผมห้องแรกจะเป็นห้องค้อนห้องสอง ห้องสองจะเป็นห้องไกนะครับเนาะ นี่ครับเชื่อมติดกันเลยครับ เชื่อมน็อต ยึดกับถ่ายเอาไว้เอาไว้ใส่ถ่ายนี่นะครับ ถ่ายตัวนี้ครับหมุนใส่ นะครับเนาะ ไอ้มือจับนะครับมือจับก็จะเป็นไม้คือกันครับ บอกง่ายๆว่าเฮ็ดเองทั้งเบิดล่ะครับ <laughs> แบบบ้านๆจริงๆครับผมเป็นไม้ เหมาะมือพอดีเลยครับ กล่องตัวนี้ มันเท่าไหร่วะ ระยะซูมมัน สามถึงเก้าคูณสี่สิบครับผมกล่องตัวนี้ ระยะซูมสามถึงเก้าคูณสี่สิบ เป็นบูทแนว ของหมู่เนี่ยครับเป็นหมู่ในกลุ่มร่วมกันที่เล่น pcp นะครับเอามา เพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นว่าเพิ่นว่าใส่กล่องมันยิงบ่ถนัดเพิ่นว่า <laughs> แม่นเพิ่นมักออกลายยามมื้อคืนนะครับบ่แม่นมักออกยามกลางเว็นเพิ่นเลยถอดกล่องออก ก็เลยเอาตัวนี้มาถิ่มไว้ให้ผมผมก็เลยเอามาใส่ ตัว M4 เนาะครับเนาะ กะ บ่มีหยังครับคลิปนี้บ่มี หยังมากมายคือเอามารีวิวให้ พี่ๆพี่น้องเบิ่งครับว่า M4 แบบบ้านๆทำเองจากมือครับ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับเนาะเป็นตัวโปรดตัวแรกของผมเลย ตัวนี้นะครับออกล่าออกหยังกับตัวนี้นะครับ ระยะ ยี่สิบสามสิบ เมตรนี่โอ้ยจวด ครับ อนาคตสิทำอีกอันนึงอยู่ครับเป็นถ่ายใหม่ให้พี่อ้ายนะครับให้ผมหาอุปกรณ์ ให้ครบก่อนเดี๋ยวผมจะ พาเฮ็ดไอ้วิธีเฮ็ดไก่เฮ็ดค้อนกระแทกเนาะครับเฮ็ดกล่องไก่เฮ็ดถังลมเนาะครับเนาะจังค่อยติดตามไปนำกันครับเดี๋ยวให้ผมหาอุปกรณ์ใดให้มันครบเครื่องมือให้มันครบซะก่อน เดี๋ยวมาคอยติดตามทำไปนำกันครับเพื่อ พี่ๆอยากเอาไป ศึกษาเฮ็ดเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเอาไปใส่ เฝ้าหน้าเฝ้าสวนครับยิงปูยิงปลาอะไรสักเนาะครับเนาะ ครับ M4 บ้านบ้าน มึงลอกซับมึงจักปาง กะ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดกำลังศึกษากำลังสงสัยเนาะครับเนาะว่า ส่วนใดหยังเฮ็ดจังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ครับผมยินดี ตอบทุกคำถามครับถ้าจะเอาไปเฮ็ดเป็นแนวทางแบบคือเจ้าของผมเนาะครับเนาะ กะ ขอลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ จะพอกันคลิปหน้าเนาะครับมา คอยติดตามว่ายุทธ์ Channel สิพาเฮ็ดหยังครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ